หกค่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบสี่ ถามว่าข้อสอบเคยมีปัญหาไหม ชัดเลยค่ะ ปีล่าสุดนะคะมีทั้งนะคะข้อสอบที่ไม่มีคำตอบนะคะ แล้วข้อสอบซ้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็ปวดหัวเนาะสงสารนะคะปีนี้ไม่มีปัญหานะ ปีนี้ใช้ข้อสอบกลางนะคะ ข้อสอบชุดเดียวกันก็คือสวนดุสิตนั่นเองนะคะ เน้นคิดวิเคราะห์นะคะอ่ะยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบสี่ แล้วก็ลบหนึ่งอ่ะเริ่มจาก ยี่สิบเก้า แค่นั้นเอง ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นยังอยู่ที่การลบนะคะ ยี่สิบเก้า เอาอะไรมาหารเราได้ ยี่สิบสี่ ไม่มี และในอนุกรมที่เป็นการลบนะ จะไม่มีการเอาตัวที่เป็นเศษส่วนนะคำว่าเศษส่วนมาคูณเนี่ย มันจะเหมือนการหาร ซึ่งตัวเลขมันจะไม่ อ่า มันจะไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น เขาจะไม่ได้เน้นการคำนวณตัวเลขยากนะคะ อ่า ไม่ต้องคิดไปลึกนะคะ แวบแรกเท่านั้นสัญชาตญาณนะคะ อ่ะ ลดลงไปค่ะ ทีละห้า อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ตัวแรกห้าค่ะ ต่อไปลบลงไปสิบค่ะ อ่า และลบลงไปสิบห้า อ่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อ่า ลบลงไปสิบห้าหมายความว่ายังไง จากสิบสี่ไปถึงศูนย์เนี่ย มันลดลงไปสิบสี่ถูกไหม แล้วมันก็เกินเลขศูนย์ลงไปฝั่งติดลบอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่ามันลดไปสิบห้านะคะ ใครที่ไม่แม่นในการบวกลบเลขนะ อ่ะ มาดูค่ะ แต่หลายคนถ้าดูแบบเนี้ยเดาได้ถูกไหม เดาได้นั่นก็คือมันดูเฉพาะตัวเลขค่ะ ห้าสิบ สิบห้า ถ้าเดาได้แล้วแสดงว่าเราประสบผลสำเร็จในการทำอนุกรมละ ลบยี่สิบค่ะ เมื่อลบยี่สิบ อ่า จากเลขหนึ่ง จากลบหนึ่งลบลงไป ถอยลงไปอีกยี่สิบ ก็เหลืออยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ใส่ลบเข้าไปข้างหน้า เพราะมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอบข้อสาม แอบทำให้นิดนึง อ่า ดูเฉพาะตัวเลขถูกไหม ห้าค่ะ บวกห้า เฉพาะตัวเลขนะ บวกไปห้า อันนี้ก็ต้องบวกห้าไหม อนุกรมจะต้อง